อืม
ณขณะนี้ลุงพลเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่ ยังไม่ได้ ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้วครับและคดีนี้ผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะ
อืม
ถึงฎีกาแน่นอน
อืม
อืม
ถึงฎีกาแน่นอนครับระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยๆ 7-8 ปีผบ.สุวัฒน์ก็คงจะเกษียณไปแล้ว
ครับ
อืม
นะครับสังคม ก็ยังคงจะจดจำเรื่องนี้ นะเริ่มต้นมาจากตำรวจที่ทำ เรื่องนี้ในระยะเวลาที่ช้า
อืม
สังคม เกิดความสนใจสื่อนำเสนอ ถ้าสังคมไม่สนใจสื่อก็ไม่ลง
อืม
สื่อไม่ลงสังคมก็ไม่สนใจ
อืม
สื่อกับสังคมนี่มันคู่กันอยู่แล้ว
อืม
ช่องทางมันเกิดมาจากตำรวจที่ว่าคดีนี้มันใช้เวลาช้าประจวบเหมาะกันกับการนำเสนอแล้วก็การวางแผนของคนใกล้ชิด
อืม
อืม
นะครับทั้งการไปมอบตัว ทั้งการที่ออกไปนำเสนอออกไปเป็นเซเลบเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ครับ
ประกอบกับว่า ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปมอบตัวกับผบ.ตร.
อืม
อืม
คุณผมถามคุณคดีคุณใหญ่โตขนาดนั้นเลยเหรอ คดีคุณใหญ่โตขนาดโอ้โหต้องไปมอบตัวผบ.ตร.เป็นคดี ถ้าพูดจริงๆอะปกติเนี่ยนะก็เป็นคดี
ฆาตกรรม
เขาลงข้อหาฆาตกรรมหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่ครับ
ก็ไม่ลงข้อหาฆาตกรรมใช่ไหมกรณีละเลยทอดทิ้งเด็ก
แล้วก็ไม่ลงอืม ทอดทิ้งเด็กอายุต่ำกว่า
ทอดทิ้งเด็กใช่
ใช่ไหม
9 ปีอืม
ซึ่งถามว่าโอเคชีวิตเด็กคนหนึ่งก็มีความสำคัญแต่ถามว่ามันเป็นคดีใหญ่ไหม
อืม
อืม
เป็นคดีใหญ่ถึงขนาดต้องไปมอบตัวผบ.ตร.ไหมถามว่าใครคิดเนี่ย
อืม
ไอ้คนคิดเนี่ยมันต้องเก่งมากนะ
อืม
มันเก่งมากนะแล้วถ้าเกิดใครไปหลวมตัว
ครับ
เนี่ยผบ.ตร.ไปหลวมตัวด้วยอ่ะ
แต่ว่า ผมขอย้อนนิดนึงคุณชูวิทย์บอกเก่งแต่ว่าเป็นดาบสองคม
เป็นดาบสองคม
คมแรกแต่คุณลุงพลเนี่ยได้ชื่อเสียงแน่นอนละแต่ว่าข้อเสียของมันครับคุณชูวิทย์ตรงนี้
อืม
ข้อเสียว่าไง
ครับตรงนี้
ข้อเสียมันคืออะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ข้อเสียมันก็คือตำรวจจะต้องทำให้แน่นขึ้นเลย
อ่า
เพราะว่ามันเป็นคดีดังไง
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นคดีดังแล้วถ้าเกิดขึ้นศาลแล้วยกขึ้นมาล่ะ
อืม
อืม
โอ้ยุ่งเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคดีเนี้ย ตำรวจใช้เวลาถึงปีนึงในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานประกอบกับคนที่ทำคดีนี้ก็คือผบ.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งมีความเป็นคนที่มีความละเอียดในสำนวนในคดีมาก
ครับ
อืม
คนที่ทำคดีนี้ถ้าผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยคุณก็จะในวงการตำรวจก็จะรู้อี
อืม
อืม
กว่าคนที่ทำคดีนี้
ครับ
พวกเป็นมือพระการในเรื่อง สืบสวนสอบสวนทั้งนั้น
อืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมเป็นลุงพลนะ
ครับ
ผมว่า ผมหันไปหาทนายบอกว่าเรา ช่วงนี้ออกสื่อน้อยหน่อยดีกว่ามาสนใจเรื่องคดีดีกว่า
อืม
อืม
เพราะว่าไอ้คดีเนี่ย มันจะทำให้ติดคุกหรือไม่ติดคุกมันจะทำให้ติดคุกหรือไม่ติดคุกก็อยู่ที่คดี
อืม
อืม
ไอ้การที่ไปออกสื่ออยู่บ่อยๆเนี่ย
อืม
มันยิ่งทำให้ตำรวจเนี่ยยิ่งจะต้องหาหลักฐานมากขึ้นมากขึ้นเพื่อที่จะจัดการลุงพล
อืม
อืม
ณขณะนี้ลุงพลเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่ ยังไม่ได้ ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้วครับและคดีนี้ผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะ
อืม
ถึงฎีกาแน่นอน
อืม
อืม
อย่างน้อยๆ 7-8 ปีผบ.สุวัฒน์ก็คงจะเกษียณไปแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ เกิดความสนใจสื่อนำเสนอ ถ้าสังคมไม่สนใจสื่อก็ไม่ลง
อืม
สื่อไม่ลงสังคมก็ไม่สนใจ
อืม
สื่อกับสังคมนี่มันคู่กันอยู่แล้ว
อืม
ช่องทางมันเกิดมาจากตำรวจที่ว่าคดีนี้มันใช้เวลาช้าประจวบเหมาะกันกับการนำเสนอแล้วก็การวางแผนของคนใกล้ชิด
อืม
อืม
นะครับทั้งการไปมอบตัว ทั้งการที่ออกไปนำเสนอออกไปเป็นเซเลบเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ครับ
ประกอบกับว่า ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปมอบตัวกับผบ.ตร.อ่ะ
อืม
อืม
คุณผมถามคุณคดีคุณใหญ่โตขนาดนั้นเลยเหรอ คดีคุณใหญ่โตขนาดโอ้โหต้องไปมอบตัวผบ.ตร.เป็นคดี ถ้าพูดจริงๆอะปกติเนี่ยนะก็เป็นคดี
ฆาตกรรม
เขาลงข้อหาฆาตกรรมหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่ครับ
ก็ไม่ลงข้อหาฆาตกรรมใช่ไหมกรณีละเลยทอดทิ้งเด็ก
นั่นก็ไม่ลงอืม ทอดทิ้งเด็กอายุต่ำกว่า
ทอดทิ้งเด็ก
ใช่ไหม
9 ปีอืม
ซึ่งถามว่าโอเคชีวิตเด็กคนหนึ่งก็มีความสำคัญแต่ถามว่ามันเป็นคดีใหญ่ไหม
อืม
อืม
เป็นคดีใหญ่ถึงขนาดต้องไปมอบตัวผบ.ตร.ไหมถามว่าใครคิดเนี่ย
อืม
ไอ้คนคิดเนี่ยมันต้องเก่งมากนะ
อืม
มันเก่งมากนะแล้วถ้าเกิดใครไปหลวมตัว
ครับ
เนี่ยผบ.ตร.ไปหลวมตัวด้วยอ่ะ
แต่ว่า ผมขอย้อนนิดนึงคุณชูวิทย์บอกเก่งแต่ว่าเป็นดาบสองคม
เป็นดาบสองคม
คมแรกแต่คุณลุงพลเนี่ยได้ชื่อเสียงแน่นอนละแต่ว่าข้อเสียของมันครับคุณชูวิทย์ตรงนี้
อืม
ข้อเสียว่าไง
ครับลองดู
ข้อเสียมันคืออะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ข้อเสียมันก็คือตำรวจจะต้องทำให้แน่นขึ้นเลย
อ่า
เพราะว่ามันเป็นคดีดังไง
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นคดีดังแล้วถ้าเกิดขึ้นศาลแล้วยกขึ้นมาล่ะ
อืม
อืม
โอ้ยุ่งเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคดีเนี้ย ผมถึงบอกว่าผมค่อนมั่นใจว่าตำรวจใช้เวลาถึงปีนึงในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานประกอบกับคนที่ทำคดีนี้ก็คือผบ.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งมีความเป็นคนที่มีความละเอียดในสำนวนในคดีมาก
ครับ
อืม
คนที่ทำคดีนี้ถ้าผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยคุณก็จะในวงการตำรวจก็จะรู้อี
อืม
อืม
กว่าคนที่ทำคดีนี้
ครับ
พวกเป็นมือพระการในเรื่อง สืบสวนสอบสวนทั้งนั้น
อืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมเป็นลุงพลนะ
ครับ
ผมว่า ผมหันไปหาทนายบอกว่าเรา ช่วงนี้ออกสื่อน้อยหน่อยดีกว่ามาสนใจเรื่องคดีดีกว่า
อืม
อืม
เพราะว่าไอ้คดีเนี่ย มันจะทำให้ติดคุกหรือไม่ติดคุกมันจะทำให้ติดคุกหรือไม่ติดคุกก็อยู่ที่คดี
อืม
อืม
ไอ้การที่ไปออกสื่ออยู่บ่อยๆเนี่ย
อืม
มันยิ่งทำให้ตำรวจเนี่ยยิ่งจะต้องหาหลักฐานมากขึ้นมากขึ้นเพื่อที่จะจัดการลุงพล
อืม
อืม
ณขณะนี้ลุงพลเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่ ยังไม่ได้ ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้วครับและคดีเนี้ยผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะ
อืม
ถึงฎีกาแน่นอน
อืม
อืม
พลเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่ ยังไม่ได้ ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้วครับและคดีเนี้ยผมเชื่อว่ายังไงลุงพลเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่
อืม
ยังไม่ได้ ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้วครับและคดีเนี้ยผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะ
อืม
ถึงฎีกาแน่นอน
อืม
ถึงฎีกาแน่นอนครับระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยๆ 7-8 ปีผบ.สุวัสดิ์ก็คงจะเกษียณไปแล้ว
ครับ
นี่ลุงพลเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่ ยังไม่ได้ ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้วครับและคดีเนี้ยผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะ
อืม
ถึงฎีกาแน่นอน
อืม
ถึงฎีกาแน่นอนครับระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยๆ 7-8 ปีผบ.สุวัสดิ์ก็คงจะเกษียณไปแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ณขณะนี้ลุงพลเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่ ยังไม่ได้ ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้วครับและคดีเนี้ยผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะ
อืม
ถึงฎีกาแน่นอน
อืม
ถึงฎีกาแน่นอนครับระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยๆ 7-8 ปีผบ.สุวัสดิ์ก็คงจะเกษียณไปแล้ว
ครับ
อืม
นะครับสังคม ก็ยังคงยังจดจำเรื่องนี้นะ